สวัสดีครับ ผม krujack kadpon นะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเทคนิคแนะนำนะครับในเรื่องของการตัด crop นะครับรูปในส่วนของที่เป็นรูปวงกลมนะครับ เพื่อนำไปใช้งานต่างๆนะครับ เราก็เปิดนะเริ่มต้นด้วยการเปิด Microsoft PowerPoint นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะครับ รูปที่เราต้องการที่จะตัดนะครับหนึ่งรูปนะเสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับ รูปแบบรูปแบบแล้วก็มาตรง crop ตัดเสร็จแล้วเลือกนะครับเลือกอนี้เราจะตัดเป็นวงกลมใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกที่วงกลมเห็นไหมครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน เห็นไหมครับ รูปเมื่อสักครู่นี้จากสี่เหลี่ยม เป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวงกลมเรียบร้อย ทีนี้เราจะนำรูปวงกลมนี้อย่างกรณีนี้ผมยกตัวอย่างจะนำรูปนี้ไปใส่ในช่องนะครับนะช่อง YouTube นะซึ่งเราก็จะไปแปะเราจะเห็นว่ามันจะมีรูปของเจ้าของช่องนะครับ หรือโลโก้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราก็จะไปใส่ไว้ในช่องแล้วก็มาดูนะครับ วิธีการเซฟก็คือคลิกขวาบันทึกบันทึกทีนี้นะครับเดี๋ยวเราบันทึกไปที่เดสก์ท็อปเลยอันนี้เป็นรูปต้นฉบับยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับตั้งชื่อโอเค krujack kadpon นะครับตรงนามสกุลนี้นะครับ เราเปลี่ยนให้เป็น พี เอ็น จี นะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นหลังโปร่งแสงนะครับ พื้นหลังโปร่ง พื้นหลังโปร่งนะครับ จะได้เอาไปนำไปใช้งานได้อย่างง่ายดายแล้วก็กดบันทึกอ่าทีนี้รูปนะที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะกลายเป็นรูปที่พื้นหลังโปร่งเรียบร้อยนะเราก็มาดูนะครับนี่ผมตัดต่อใน Sony Vegas ก็เตรียมสร้างงานไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังเหลืออทีนี้เรามาดู สวัสดีครับ ผม krujack kadpon นะครับเรามาดูขั้นทีนี้ยังไม่มีรูปที่เราพูดถึงวงกลมเมื่อสักครู่นี้ที่เราเตรียมทำไว้แล้วเราก็เอารูปมาใส่นี่ผมเอารูปมาใส่คลิปในการตัดต่อวิดีโอเลยนะครับไปเลือกเห็นไหมครับที่เดสก์ท็อปจะมีรูปที่เราตัดทำไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
อ่าโอเค
krujack kadpon ที่เราตั้งชื่อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ Open โอเค เห็นไหมครับ รูปมาแล้วทีนี้เราจะนำมาไว้มุมขวามือ โอเค ย่อให้เล็กลง ย่อให้เล็กลง ย่อเล็กลงเสร็จแล้วลากมาวางมุมใดมุมหนึ่งได้เลย ถ้าย่อขนาดได้อีกโอเคประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู เห็นไหมครับ ตัดง่ายๆครับ ไม่จำเป็นต้อง Photoshop หรือเปิดโปรแกรมอะไรอื่นเลยครับ PowerPoint เนี่ยครับง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วในคลิปนี้เมื่อสักครู่นี้ จากที่มันไม่มีแล้วกลายเป็นมีแล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีครับผม
เห็นไหมครับ
krujack kadpon นะครับ เรามาดูขั้นตอนการสร้างบัญชี Gmail นะครับ วิธีการที่เราจะสามารถสร้างบัญชี Gmail นะครับเรา
อ่านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ ผม krujack kadpon ครับ